สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดตซาเล้งให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม อันนี้คือมีลูกค้ามาสั่งนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับผม ก็สภาพก็สิคือเก่าล่ะครับ ทรงแบบเก่า แต่ว่านี่พิเศษคือลูกค้าสั่งใส่ล้อแม็กครับผม แม็กตัวนี้เป็นแม็กเก่านะครับ แต่ผมพ่นสีใหม่ครับ เป็นแม็กเก่า แต่ว่ามาขัดพ่นสีใหม่ครับ เป็นแม็กหกแฉก น่าจะเป็นแม็กพวกเทน่าพวกนั้นนะครับ ผมก็บ่รู้ ผมซื้อเขาเจ้ามา มันเป็นของเก่าครับ ของเก่าอ่ะ มันคงสิดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นของโรงงาน มันบ่ได้แบบว่าเป็นของใหม่ ซุมื้อนี้มีแต่ของนั่นครับ อันนี้เป็นของศูนย์ เนียนๆ ครับผม เบ้าอิหยังก็สมบูรณ์ครับ นี่ครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ยางใหม่ โช้คใหม่ แม็กเก่า พ่นสีใหม่ สวิงอาร์มใหญ่ครับผม ติดไฟท้ายคือเก่าครับ ในสติกเกอร์สะท้อนแสงคือเก่าครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ก็สิขอเล็กน้อยครับ เราเบิ่งจักหน่อยครับผม นี่ครับ ปูเหล็ก 8 เส้น จั่งพี่น้องเห็นนะครับ ข้างในปู 3 เส้น ห่างกัน 3 เซนครึ่งนะครับพี่น้อง หม่องใช้งานก็อยู่ 90 คูณ 100 โอ้ย 57.5 ความกว้างหม่องใช้งานนะครับ บ่ได้รวมหม่องนั่งนะครับ 57.5 คูณเมตร 10 ครับผม ความยาวเมตร 10 ครับ ความกว้าง 57.5 ครับผม แต่ถ้ารวมเบิดๆ เรื่องซาเล้งนี่ ถึงหม่องเหยียบขึ้น ถึงนั้นพร้อม เมตร 30 เมตร 32 คูณ 90 ครับ ถึงรวมหม่องนั่งพร้อมเรียบร้อยครับผม นี่ผมก็สิ อาจสิผู้ใดได้เบิ่งคลิปใหม่นะครับ อธิบายพี่น้องให้ฟัง สีก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วแต่ผมสิทานะครับ แต่ว่าอาจสิว่าผมยังค่อยเน้นสีแดง สีแดงมันโดนเก่านะครับพี่น้อง โดนเก่าดีครับ นี่ครับ สวยเด้อครับ เดี๋ยว เป็นแม็กครับ ล้อแม็ก ถ้าราคาของล้อแม็กแบบนี้นะครับ พร้อมติดตั้งอยู่ 5,500 ครับ ถ้าบ่ติดตั้ง 5,000 ครับผม นี่ครับ ยางใหม่ครับผม ตามสภาพตามนี้แหละครับ ตามพี่น้องเคยเห็นแหละครับ แต่ว่าแม็กนี่สิแตกต่างกันครับ เพราะว่าแม็กเก่ากับแท้ว่าเก่ากับแพงครับ ถ้าเป็นล้อธรรมดาก็ 4,800 พร้อมติดตั้งครับผม ยางใหม่ ยางใหม่ธรรมดาครับ เป็นขอบเก่า ขอบเหล็กครับผม มื้อนี้สิมาติดใส่นี่ครับ เวฟ 100 ตัวตูดแหลมครับผม เดี๋ยวผมสิติดแล้วผมค่อยสิให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าผมอยู่ผู้เดียว เฮ็ดงานผู้เดียว แบบว่าบ่ได้ตั้งกล้อง มันก็อาจสิโดนครับ สิมาให้เบิ่งว่าผมติดเวฟ 100 สิติดแบบใด ติดใส่หม่องใด เวฟ 100 รุ่นนี้ รุ่นนี้ครับผม นี่ครับ ใส่ตัวนี้ครับ แม็กสวยๆ ครับผม นี่ครับ สวยเลยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าผมติดไฟติดนั่นแล้วผมสิติดอยู่ตำแหน่งใดของเวฟ 100 ครับ มีพี่น้องคอมเมนต์ผมมาว่าให้เบิ่งบล็อกของเวฟ 100 แหน่ ผมถ่ายแต่เวฟ 110 ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าห่าลางเทื่อผมติดไปผมก็บ่ได้ถ่ายอย่างนี้นะครับ ลืมถ่ายแหน่ นั่นแหน่ มันยากครับ หลายอย่างครับพี่น้อง เอาครับผม คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าราคานี่อยู่ 5,500 นะครับ 5,500 พร้อมติดตั้งครับ ถ้าบ่ติดตั้งก็ 5,000 ครับผม นี่ครับ ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจว ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะคอยเบิ่งตอนติดใส่รถเวฟ 100 นะครับ สิเป็นไง คลิปนี้สวัสดีครับ